คนรู้ไหมคะว่าการที่เราเนี่ยจะ manifest ความปรารถนาของเรานะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังมากๆ คือ การที่เราเนี่ยพยายามจะหาคำตอบว่าทำยังไงเพื่อให้ได้สิ่งนี้มานะคะ เนื่องจากว่าทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าการ manifest อะมันคือ miracle หรือว่าปาฏิหาริย์ถูกไหมปาฏิหาริย์ถ้าทุกคนสังเกตดูนะว่าเรื่องทุกเรื่องที่เป็นเรื่องเล่านะคะ คนที่เขาเนี่ยได้ความปรารถนานั้นมาเนี่ย เขาไม่ได้รู้ล่วงหน้าเลยว่า อ๋อ ฉันรู้ไม่มีใครมาเล่าเลยว่า กูรู้ตั้งแต่5 ปีที่แล้ว หรือ10 ปีที่แล้ว หรือ3 เดือนที่แล้ว รู้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าวิธีการที่จะประสบความสำเร็จ หรือวิธีการที่จะมาถึงวันเนี้ย มันคืออะไร ใช่ไหมคะ แต่เขารู้แค่จุดสุดท้าย ทุกคนเลยสังเกตดูทุกคนเลย เหมือนทุกคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะรู้แค่จุดสุดท้ายว่า อ๋อ ตอนนี้เขาได้รางวัลดารานักแสดงยอดเยี่ยม ตอนนี้เขามีธุรกิจ แต่เขาไม่ได้รู้เลยค่ะว่าทางของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง เนื่องจากว่า miracle นะคะ หรือว่าปาฏิหาริย์เนี่ยไม่สามารถที่จะคิดได้ด้วย logic mind หรือว่าตรรกะ ตรรกะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลวงโลกที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่ตรรกะจะเกิดขึ้นเนี่ย มันต้องเกิดเรื่องนั้นขึ้นมาก่อน แล้วอีโก้ของมนุษย์เนี่ยก็พยายามที่จะหาคำอธิบาย ซึ่งคำอธิบายเนี่ยมันจะหาอะไรมาอธิบายก็ได้นึกออกปะเหมือนกฎของนิวตันนะคะทุกคน ถึงแม้ว่ามนุษย์เนี่ยจะไม่อธิบายกฎของนิวตันใช่ไหม แต่กฎของนิวตันเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกโดยที่แบบมนุษย์เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมนุษย์จะต้องรู้ด้วยซ้ำว่ากฎของนิวตันทำงานยังไงถูกไหมคะ ซึ่งการที่โลกสามมิติของเราเนี่ยมันพยายามบอกเราว่าเราจะต้องรู้ตรรกะนู่นนี่นั่น มันเป็น trap นะคะ หรือว่าเป็นกับดักอย่างหนึ่งที่มันทำให้เราเนี่ยไม่ใช้สมองซีกขวา สมองของการ imagination สมองของการtrust สมองของการเชื่อจักรวาลนะคะ เพราะว่าทุกๆการสร้างอะทุกคนมันเสร็จตั้งแต่แรกแล้ว มันไม่ได้แบบว่าเราคิดเรื่องนี้แล้วมันถึงจะไปถึงจุดนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่เราแค่ tap in frequency เข้าไปในความปรารถนานั้นให้มันเนี่ยเกิดเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยให้คำนิยามว่า miracle หรือว่าปาฏิหาริย์นะคะ ทุกอย่างในโลกนี้คือปาฏิหาริย์และคำอธิบายมักจะมาทีหลังเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหาคำอธิบายว่ายังไง จะทำยังไงให้เป็นอย่างนั้น เรามาถูกทางหรือเปล่า พวกนี้นะคะคือ trap หรือว่าวิธีการที่เราดึงตัวเองเนี่ยออกมาจากการ manifest เนื่องจากว่าการ manifest เนี่ยปาฏิหาริย์ล้วนๆ เหมือนกับที่พระเยซูนะคะ เราขออ้างอิงจากพระเยซู เพราะว่าพระเยซูเนี่ยเขาเคยบอกไว้ว่าเวลาที่เขาได้รับอะไรมาเนี่ย มันไม่ใช่เขานะคะ มันคือmy father อ่ะเขาใช้คำว่า my father ก็คือพระเจ้านั่นเองนะคะ เขาบอกว่าที่จริงอ่ะ มันจะมีคำหนึ่งในไบเบิลเขาบอกว่า with men อ่ะ nothing is possible but with God all things are possible เพราะว่า logic ของมนุษย์เนี่ยไม่สามารถพาเราเนี่ยไปได้ไกล ขณะที่ว่าเราจะ manifest ความปรารถนาของเราได้ แต่ frequency ของ God หรือว่า frequency ของ the highest นะคะ ซึ่งการที่เราจะใช้ frequency ของ the highest อะเราจะต้องเชื่อใน miracle ซึ่ง miracle เนี่ยไม่มีทางที่เราจะรู้ล่วงหน้าแน่นอนว่า อะไรทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น